กำลังติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังเรื่องราวของงานกาชาด อีเวนต์การกุศลที่ไม่ได้มีแค่โอวัลตินภูเขาไฟ ถ้าคุณนึกถึงงานกาชาด คุณจะนึกถึงอะไร สอยดาว โอวัลตินภูเขาไฟ ไม่ว่าคุณจะนึกถึงอะไรก็ตามแต่ งานกาชาดเป็นงานอีเวนท์ที่สำคัญ ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศล กับสภากาชาดไทย ตามบูธกิจกรรมของหน่วยงานราชการและเอกชน และมีของกินอร่อยๆให้เลือกสรรในงาน ในงานนี้มีประวัติความเป็นมาที่เก่าแก่ถึง หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว สภากาชาดไทยเป็นองค์กรการกุศลเพื่อมนุษยธรรม ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เนื่องจากเกิดกรณีพิพาทระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศส เกี่ยวกับเขตแดนริมฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และมีการสู้รบเกิดขึ้น เป็นผลให้มีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บ ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่มีองค์กรการกุศลใดเข้าไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้เป็นกิจจลักษณะ ดังนั้นกุลสตรีไทยที่สูงศักดิ์ในเวลานั้น โดยการนำของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ภริยาเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ ได้ชักชวนบรรดาสตรีไทยช่วยกันเรี่ยไรเงินและสิ่งของ ไปช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ และมีความเห็นว่าควรจะมีองค์การใดองค์การหนึ่ง ช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของทหาร เช่นเดียวกับองค์การกาชาดของประเทศไทย ได้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ขอให้ทรงเป็นชนนีบำรุง ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระดำริว่า เป็นความคิดที่ต้องด้วยแบบอย่างอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ต่อมาถือเป็นวันสถาปนาสภากาชาดไทย และทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์ มีสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ทรงเป็นสภาชนนี สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี พระวรราชเทวี ทรงเป็นสภานายิกา ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ เป็นเลขานุการินี และพระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง เป็นเหรัญญิกาสภาอุณาโลมแดง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงดำรงตำแหน่งพระยุพราช เสด็จกลับจากการศึกษาในประเทศอังกฤษ ผ่านมาทางประเทศญี่ปุ่น ได้เสด็จทอดพระเนตรโรงพยาบาลกาชาดญี่ปุ่น ทำให้ทรงดำริว่า ถ้าได้จัดโรงพยาบาลของกาชาดขึ้นในเมืองไทย ก็จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง ฉะนั้นเมื่อสมเด็จพระราชบิดาเสด็จสู่สวรรคาลัย พระองค์จึงได้ร่วมกับพระราชพระราดาภคินี ทรงบริจาคทรัพย์ร่วมกับทุนของสภาอุณาโลมแดงที่มีอยู่ สร้างโรงพยาบาลขึ้นในที่ดินส่วนพระองค์ แล้วโปรดเกล้าขนานนามตามพระปรมาภิไธย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์ในพระราชบิดา ให้โรงพยาบาลนี้เป็นของสภากาชาดสยาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มีการออกพระราชบัญญัติว่าด้วยสภากาชาดสยาม มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยรักษาพยาบาลผู้ป่วยไข้และบาดเจ็บในสงครามและยามสงบ กับทั้งทำการบรรเทาทุกข์ในเหตุการณ์สาธารณภัยพินาศ โดยไม่เลือกเชื้อชาติ สัญชาติ ลัทธิ ศาสนา หรือความเห็นในทางการเมืองของผู้ประสบภัย ยึดหลักมนุษยธรรมเป็นที่ตั้ง และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยสภากาชาดสยาม แก้ไขเพิ่มเติมจัดระเบียบสภากาชาดสยาม เป็นสมาคมอิสระ ยังให้ผลคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ รับรองสภากาชาดสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และสันนิบาตสภากาชาดมีมติรับสภากาชาดสยาม เป็นสมาชิกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ต่อมาสภากาชาดสยาม เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อสภากาชาดสยามได้ร่วมอยู่ในสันนิบาตสภากาชาดแล้ว จึงมีความเห็นว่า สภากาชาดแต่ละประเทศควรจะจัดงานเผยแพร่กิจการของสภากาชาดให้เป็นที่รู้จักกว้างขวาง เพื่อให้เกิดความสามัคคี คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดสยาม จึงได้ตกลงให้มีงานประจำปีขึ้น งานกาชาดจึงได้จัดขึ้นในครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ ท้องสนามหลวง เรียกงานนี้ว่า การรับประชาสมาชิก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่กิจการของสภากาชาดสยาม และเป็นการชักชวนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับสภากาชาดสยาม ด้วยการเข้าเป็นสมาชิก โดยเก็บค่าบำรุงปีละ หนึ่ง บาท มีผู้สมัครเข้าเป็นประชาสมาชิกจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบหก ราย ซึ่งเงินเหล่านี้จะนำไปบำบัดโรคภัยไข้เจ็บแก่ประชาชน เท่ากับว่าเป็นการบริจาคเพื่อการกุศล พร้อมกันนี้เพื่อเป็นงานประจำปีต้อนรับสมาชิกของสภากาชาดไปด้วย ฉะนั้นงานหลักของงานวันกาชาดคือการหาสมาชิก นับตั้งแต่นั้นมาจึงได้ให้มีการจัดงานกาชาดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยงานในปีแรกเป็นที่น่าสนใจของประชาชนอย่างมาก จัดให้มีกระบวนแห่รถไปตามถนนสายต่างๆ แล้วไปจอดรวมกันที่ท้องสนามหลวง ประชาชนต่างออกมาดูกระบวนแห่ ทั้งตามรายทางและท้องสนามหลวง จึงเป็นโอกาสให้เจ้าหน้าที่ ซึ่งมีอนุสมาชิกชายหญิง นักเรียน ลูกเสือ ได้พบปะชักชวนประชาชนเข้าเป็นสมาชิก ปี สองพันสี่ ร้อยหกสิบเจ็ด จัดให้มีการแข่งขันว่าวครั้งแรก โดยเก็บเงินบำรุงได้ถึง สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มให้มีการแสดงว่าวภาพ การจำหน่ายลูกลอยกาชาด หรือลูกโป่ง และธงกาชาดครั้งแรก กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้สภากาชาดสยาม ได้อาศัยพระราชอุทยานสรานรม เป็นสถานที่จัดงาน และให้ชื่อว่างานวันกาชาด และได้จัดให้มีการแสดงเพิ่มขึ้น เช่นงิ้วสามโรง ภาพยนตร์ของบริษัทพัฒนากร และกรมสาธารณสุข พิณพาทย์ของวังบางขุนพรหม และกระทรวงวัง แตรวงทหารบกทหารเรือ ต่อมาวันงานกาชาด ได้พยายามหาของแปลกใหม่ที่น่าสนใจมาจัดแสดงเพิ่มขึ้นทุกปี เริ่มจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้เริ่มให้มีการสอยผลกัลปพฤกษ์เป็นครั้งแรก รางวัลได้แก่ เครื่องเวชภัณฑ์ เสื้อผ้า ค่าสอยกัลปพฤกษ์ไม่ได้กำหนดราคาไว้ แล้วแต่ศรัทธา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีการแสดงรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเหล็กของนายเลื่อนพงโสพล โดยการแสดงนี้เกิดขึ้นจากการที่ได้มีชาวต่างประเทศ ชื่อมิสเตอร์คิง ได้เข้ามาจัดการแสดงในประเทศไทย ซึ่งนายเลื่อนได้ให้ความสนใจอย่างมาก โดยเข้าไปดูถึง ห้า ครั้งในวันเดียว จากนั้นกลับไปฝึกหัดจนสำเร็จ และนำมาจัดแสดงขึ้นครั้งแรกในงานกาชาด และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก งานวันกาชาดได้จัดให้มีขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เว้นว่างมานาน และรัฐบาลได้อนุมัติให้มีการออกลอตเตอรี่ ราคาฉบับละ หนึ่ง บาท โดยให้ชื่อว่าลอตเตอรี่สภากาชาดสยาม หรือที่เห็นในปัจจุบันเรียกว่าสลากกาชาด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด งานวันกาชาดได้ย้ายจากพระราชอุทยานสรานรมมาจัดที่สถานเสาวภา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แผนกกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จัดให้มีการประกวดสุขภาพเด็ก ในงานวันกาชาดขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงมีพระราชสาวนีโปรดเกล้า ให้หม่อมกอบแก้วอาภากรณอยุธยา เป็นประธานกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาด โดยอาศัยเจ้าหน้าที่แผนกเลขานุการกองบรรเทาทุกข์และอนามัย เป็นผู้ดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดเตรียมงาน จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย งานกาชาดจึงได้ย้ายมาจัดงานที่สวนอัมพร ในปีแรกของการย้ายสถานที่ ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงาน พร้อมด้วยพระราชโอรสและพระราชธิดา ซึ่งต่อมาบริเวณจัดงานได้ขยายออกไปถึงลานพระบรมรูปทรงม้า ถนนศรีอยุธยา และถนนราชดำเนิน ทั้งยังได้จัดให้มีพิธีพระราชทานเหรียญกาชาด สมนาคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยในตอนค่ำ มีงานเลี้ยงพระราชทานแก่ผู้ทูลเกล้า ถวายเงินบำรุงสภากาชาดไทย และคณะกรรมการจัดงาน รวมถึงให้มีการพัฒนากิจกรรม และเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างตามความเหมาะสม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้จัดให้มีการประกวดธิดากาชาดเป็นครั้งแรก โดยในปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นการประกวดกุลบุตรกุลธิดากาชาด เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ไม่แบ่งเพศ ที่มีใจรักในงานจิตอาสา มาเป็นส่วนหนึ่งกับสภากาชาดไทย ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้ขยายพื้นที่จัดงานไปถึงสนามหน้าที่ทำการสำนักพระราชวัง หรือสนามเสือป่า รวมถึงได้มีการนำเครื่องเล่นจากสวนสนุกเข้ามาในงานเป็นครั้งแรก และได้ปรับราคาค่าบัตรผ่านประตู จากเดิม สิบ บาทเป็น ยี่สิบ บาท ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี จากประชาชนที่มาเที่ยวชมงาน ส่งผลให้เป็นปีที่มียอดการจำหน่ายบัตรผ่านประตูสูงที่สุด จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน ได้ย้ายสถานที่จัดงานมายังสวนลุมพินี สวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพมหานคร แต่ยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของกิจกรรมรื่นเริงเพื่อการกุศล และไม่มีการจำหน่ายบัตรผ่านประตู เหมือนที่เคยจัดในสวนอัมพรกับลานพระราชวังดุสิต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง หากมีข้อคิดเห็นใดๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ